การขับขี่มอเตอร์ไซค์ ขึ้นเที่ยวบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ให้ความรู้สึกที่ดี อย่างที่คนที่มีมอเตอร์ไซค์รับรู้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กไบค์ หรือแค่100 ซีซี สถานที่แห่งนี้ก็น่าเที่ยวนะครับ ที่นี่คือลานจอดรถที่น้ำตกเหวสุวัต นักท่องเที่ยวก็ถือว่า มากหน้าหลายตานะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มาเที่ยวกัน สิ่งที่น่าหวาดหวั่น หรือน่าตื่นเต้นตกใจ ก็ต้องพี่ใหญ่เจ้าของบ้าน รออยู่ข้างหน้านะครับ ตอนที่ช้างป่าตัวนี้เดินออกมา รถนักเที่ยวจอดอยู่ก่อนแล้วนะครับ ตัวนี้คือพี่เดี่ยวหลับ ไม่รู้ว่าทำอะไรในกล่องตรงนั้นนะครับ อาจจะเป็นกล่องสุ่มก็เป็นไปได้ ช้างพลายตัวนี้ชอบอะไรลักษณะแบบนี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นการถ่ายที่พี่เดี่ยวเราออกมารอบล่าสุดนี้นะครับ ถ่ายในวันที่ 30 พฤษภาคม 2568 นะครับ ส่วนเวลานี้ พี่เดี่ยวหลับของเราไปอยู่ที่ เขตทหารบนผาตอมใจนะครับ ภาพค่อนข้างจะไหวๆช่างภาพของเราก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นนะครับ ไม่รู้ว่ามอเตอร์ไซค์ตัวเองอยู่ในนี้ด้วยหรือเปล่า คำแนะนำเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้ พี่ๆเจ้าหน้าที่ได้ พยายามให้นักท่องเที่ยวเคลื่อนย้ายรถนะครับ เพราะว่าพี่เดี่ยวของเรา อาจจะไม่เข้าใจนะครับ ถ้าพูดกันจริงๆ ช้างป่าก็เพียงเพื่อหาอาหาร อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ เราเข้าใจว่าตรงนั้นน่าจะเป็นจุดอะไรสักอย่างที่มี สิ่งที่เป็นเศษอาหารนะครับ ส่วนมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ ปกติพี่เดี่ยว เท่าที่ดูพฤติกรรมมา นี่นะครับ นักท่องเที่ยวเริ่มมาเคลื่อนย้ายรถแล้วนะครับ เพราะตอนที่ช้างป่าออกมา ก็ไม่มีใครเดาได้ว่า จะออกมาตรงจุดนี้นะครับ ปกติแล้ว พี่เดี่ยวเราจะไม่ได้ยุ่งกับมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่ถ้ามีอะไรซ่อนอยู่ใน มอเตอร์ไซค์ อันนี้ก็ต้องให้ไวนะครับ เพราะช้างป่าโดยสัญชาตญาณ ผ่านไปผ่านมาแบบนี้ ก็เพียงเพื่อ ที่จะหาอะไรกินเท่านั้นนะครับ
เห็นแล้วแหละน่าจะเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นถึงแล้ว มันมีของกินแล้ว ถ้ามันมีของกินมันก็มา แต่ก็มีของกิน รถเราเลยทำไมขยับไม่ได้มันมีของกิน งงเขาจะมี
อยู่ไหนรถน้องอ่ะ